อันนี้หลวงพ่ออะไรครับ อ่ะ อันนี้เหรียญ หลวงพ่ออะไร ครับสวัสดีครับพี่โตโต้ทานสปอร์ตสวัสดีครับพี่อธิวัฒน์ เออวัด พัดยศปู่เพิ่ม เป็นไงสวัสดีครับพี่สุมนัส ถ้าพูดถึงเหรียญหลวงปู่เพิ่มเนี่ย เหรียญในฝันของหลายหลายคนที่เล่นพระ มีอะไรบ้าง อ่าพูดถึงเหรียญพัดยศเนี่ยไม่ใช่พัดยศเลยพูดถึงหลวงปู่เพิ่มอะครับ รุ่นแรกศูนย์สี่ถูกไหม พัดยศอ่าเหรียญพัดยศก็คือเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ แล้วก็ สตังค์สิบ อ่าเหรียญสตังค์สิบใช่ไหมครับ ครับพี่สมชายรุ่นแรกรุ่นแรกผมก็มีนะเดี๋ยวว่างๆหยิบมาให้ดู นี่ รุ่นแรกนะครับแล้วก็พัดยศแล้วก็สตังค์สิบ พัดยศกับสตังค์สิบนี่ราคาไล่เลี่ยกันนะ แล้วถึงจะมาเป็นเพชฌฆาตเลิก อ่าเสมาตาซ้อนรุ่นสองอ่าอันนั้นก็ว่าไปแต่ก็ยังไม่ได้อยู่แบบแนวหน้าอย่างพัดยศสตังค์สิบศูนย์สี่ ใช่ไหมครับ วิธีดูแท้เก๊ บล็อกสด กระไหล่ตรงยุค ตัวหนังสือ มีรอยกายทับของเส้นอักขระ กระไหล่แท้พระแท้ อ่าแต่ด้วยความที่ว่าพอเราเลี่ยมทองเจอแสงก็จะสะท้อนนิดหน่อย นะครับ โอ้โห นี่ เหรียญหลวงพ่ออะไรครับ วิสุทธิรังสีขิงสิงคิคุณธาดาจริยาภิรัตยติวัฒน์วิบูลย์นี่ คือเหรียญนี้ฮะ พระนะ ยติวัฒน์วิบูลย์ อดุลสมณกิจนิวิสมาจารย์วัตฐานโสพล นะครับวิสุทธิรังสีก็เพราะเปลี่ยนวัดใต้ สิ่งที่คุณธาดาพระมงบันทวน นะจริยาภิรัตน์นะอาจารย์ยันวัดหนองขาวยติวัฒน์วิบูลย์พ่อพจน์วัดศรีโลหะ อดุลสมณกิจปู่ดีวัดเหนือนิวิสมาจารย์หลวงปู่เหรียญวัดหนองบัววัดฐานโสพลหลวงพ่อดอกไม้วัดดอนเจดีย์ เนี่ย นี่อันนี้คือเหรียญ นะครับ รุ่นแรก หลวงพ่อพจน์วัดศรีโลหะ นะครับก็จะมีเงินลงยากับเนื้อทองเหลือง ซึ่งทองเหลืองสร้างน้อย คลาสสิกแต่อีกแบบอ่ะมา สอบถามครับคือลักเก่าสีออกแดงใช่ไหมแต่ถ้าอยู่บนสมเด็จเนื้อเก่าๆลักดำสมเด็จองค์นั้นจะเป็นยังไงก็ไม่เก่าไงครับ หรือไม่ก็สมเด็จเก่าแต่มาลงรักทีหลัง อ่านั่นแหละครับ นะ อารมณ์เดียวกับว่านะครับ คนแก่ต้องนุ่งจูงกระเบนได้ไหม อ่าถ้าเจอคนแก่ใส่กางเกงยีน หมายความว่ายังไงก็คือก็คนก็ยังแก่อยู่ครับ นะเพียงแต่จับมาแต่งตัวให้วัยรุ่น อ่ะนี่ เหรียญเนี้ย โชคดีอย่างหนึ่งนะ เหรียญเนี้ยผมผมกล้าพูดเลยนะ ไม่มีเก๊ อย่าไปตกใจนะผมยังไม่เคยเจอเหรียญพ่อพจน์วัดศรีโลหะเก๊ เพราะเป็นเหรียญที่ทำยากคือต้องอะไรป่ะต้องขึ้นหน้ามาแล้วเอามาต่อติดกับตัวถัง แล้วก็บัตรกี นะครับอ้าว อันนี้ อันนี้ต้องเรียกว่าเอาไว้ข่มเด็ก อ่าอันนี้เอาไว้ข่มเด็ก อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อออสวัดโกสินารายณ์รุ่นสอง แต่เหรียญรุ่นสองที่เจอจะเป็นเสมาคว่ำ
ครับ
อันนี้เป็นเสมาธรรมดา ปีศูนย์หกซึ่งอันนี้หายากนี่ นะ อันนี้เขาเรียกว่ามีไว้ข่มเด็กๆเอาว่าหายากกว่าเหรียญรุ่นแรก อ่าถ้าเหรียญรุ่นสองศูนย์หกเป็นเสมาแบบนี้นะหายากกว่าเหรียญรุ่นแรกใครมีสวยๆผมซื้อให้องค์ละ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น เนี่ยก็เรียกว่ามีไว้ข่มเด็กๆเขาเรียกว่าพระพื้นที่ นะครับ นี่ อันนี้บล็อกพระแก้วใช่ไหม นี่พระแก้วมรกต นะครับ พระจิตวัดสัตนาถปริวัติ อันนี้พิธีปีสองสี่แปดหนึ่งอ้าว คือต้องบอกว่าพระนครถมเนี่ยเป็นพระดีนะ
อืม
สมัยก่อนเนี่ยต้อง เล่นแต่พระนครถมกัน นะเพราะเมืองนครถมนี่เป็นเมืองที่มีพระเครื่องโด่งดัง
ใช่
ปู่บุญพ่อเงิน
ครบอ่ะ
อ่าปู่บุญพ่อเงินเนี่ยเป็นเมืองที่มีพระเครื่องโด่งดัง นี่
มีพระประจักษ์
เห็นไหมอันนี้ที่เราเรียกว่าเนื้อก้านมะลิใช่ป่ะ ความหมายก็คือผสมโลหะแล้วแก่สังกะสีไง ข้างนอกก็ออกเป็นสีขาว โอ้อันเนี้ยนะครับคือเหรียญหล่อ ปีสองสี่แปดห้า นี่หล่อเพื่อแจก ในสงครามโลก ครั้งที่สอง นะครับเป็นวัตถุมงคล ที่เป็นพระเครื่อง รุ่นที่ทัน หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทองเสกแน่ๆเนี่ยคือทันพ่อน้อยเสกแน่ๆคือรุ่นนี้ ลพบุรีเนี่ยเป็นที่เป็นเมืองที่ผมอยากไปเลยไปก็ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อพระการ
ใช่
เนี่ยไปก็ไปไหว้ศาล เจ้าพ่อพระการ นี่ พอศาลพ่อพระการนี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์ สมัยก่อนผมไปงานประกวดใช่ไหม โรงโรงโรงเรียนอะไรนะที่ติดกับศาลพ่อพระการอ่ะ
อะไรนะเป็นโรงเรียนทหาร
เออไปโรงเรียนทหารอ่ะ
อ่าไม่เคยไปงานประกวดอยู่
อ่ามีงานประกวดพระเครื่องสมัยก่อนไปตลอด
ลิงเลิงดึงไอ้เนี่ย
อืม
ดึงไอ้ที่ป้ายกระจกเละเลย
อ่า
ดึง
จอดรถในสนามบอลน่ะ
ไม่ได้ลิงเถอะ
โรงเรียนพิบูลอ่า
พี่บูดู
นั่นแหละครับ โอ้โหขอบคุณมากๆครับ นะครับนี่เห็นไหม อันเนี้ยแพงถูกไม่สำคัญ แต่เจอกี่อันผมก็ซื้อแต่เพิ่งซื้อได้อันเดียว และอันเนี้ยนะเอาว่าอาจารย์เอกดนตรีสยามเนี่ยขอซื้อผมขอซื้ออยู่นั่นน่ะ ฉันขอได้ไหมโอ๊ตนะครับแต่ก็บอกว่าเนี่ยฮะมีไว้ก็ทำให้อาจารย์คิดถึงผม นี่ อันนี้ที่ไหนใครรู้บ้าง อันนี้ที่ไหนใครรู้บ้าง ปู่บุญโอ้สุดยอดครับวิชาศรีนี่ นี่คือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว พิมพ์สะดุ้งกลับด้วยนะ เห็นไหมเอกลักษณ์ของปู่บุญเลยคือพระปางสะดุ้งกลับ
ใช่
อ่ะเห็นไหมปกติเนี่ย แขนจะอยู่ตรงนี้เห็นป่ะอันนี้จะสมาธินี่สะดุ้งกลับ
ไปอยู่
อาจารย์เอกดนตรีสยามยังอยู่ยังอยู่ครับก็ยังคุยกันอยู่ฮะท่านยังไม่ท่านยังอยู่ท่านยังไม่ไปไหนครับ อ่ะ นี่ปู่บุญ เห็นไหมปู่บุญโอ้โห อ้าว นี่ อือหือ สุดแล้ว เนี่ยฮะ เจ้าชู้ต้องวัดเหนือเป็นเสือต้องวัดใต้ ชินราชหลวงปู่ดีหลังยันนะพูดได้คำเดียวใครไม่มีเมียแขวนจะได้เมีย
โอ้โหสุดยอด
นี่ฮะชินราชหลวงปู่ดีวัดเหนือสองสี่แปดห้า โอ้แฟนเพจผมรู้จริงกัน รอกินตับพ่อพจน์เอามาได้หมด ทองเหลืองกับเนื้อเงินน่ะ ทองเหลืองหายากกว่าเยอะผมเลยเก็บทองเหลืองไงครับ นี่อ่ะ เริ่ม โผล่พอบอกนะชินราชวัดเหนือมานี่นะครับ แน่นอนนะเป็นที่ต้องการ นี่ บูชาหลวงพ่อฤาษีลิงดำรุ่นแรก อ่ะ ไม่ได้ถูกนะแบบนี้หลายหมื่นนะ เห็นอย่างเงี้ยให้รู้ไว้นะครับหลายหมื่นนะ นี่ นะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำอ่ะเอาเข้าบ้านบูชา ไปแย่งชิงกันเอาเองนะครับ ไปแย่งชิงกันเอาเองนะ คุณมีเวลานาทีเดียวด้วย กับชินราชหลวงปู่ดีวัดเหนือพี่เจเลอยู่ไหม อยากเจ้าชู้ต้องวัดเหนืออยากเป็นเสือต้องวัดใต้ นี่หลังยันนะ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปทองคำผมมีนะแต่ผมแบ่งให้โอ้โหหายาก นารายณ์แปลงรูปอาจารย์นอง นี่ฮะอยากเจ้าชู้ต้องวัดเหนืออยากเป็นเสือต้องวัดใต้ ต้องบอกว่านี่คือ ที่สุดของนะวัตถุมงคลปู่ดีวัดเหนือ
มันไม่เห็น
แล้วองค์นี้สวยด้วยดูนี่ดูจมูก
แน่
นี่แหละครับคือวัตถุมงคลที่ทำให้คุณนะครับไปไหนใครก็อยากทัก
ใช่
นะมองตาใครใครก็นิยมชมชอบเรา โอ้โหเมตตามหานิยมสุดๆหนังสือพระลงทุกเล่มแต่ไม่มีวัตถุมงคลหมุนเวียน เอาที่ที่เรียกว่านะฮะ มีเงิน นะฮะ ก็หาของไม่ได้
ใช่
โอ้โหใครได้เป็นเจ้าของนี่ไปดูแกะมาสวยเลยองค์นี้ผมบอกเลยสวัสดีครับพี่ทวีนี่ฮะแกะมาสวยเลยครับ
ปิดที่พี่ทวี หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แขวนแล้วเมียพูดเพราะเลยอันนี้เรื่องจริงนะผมจะบอกให้
ใช่
เนี่ยไม่คนที่ไม่เคยลองไม่รู้หรอกครับโห ปู่บุญ ไม่ได้เห็นมานานแล้วครับนางสะดุ้งกลับ นี่ นะครับเอาตะกั่วเก่านะครับจากกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุมาทำ พี่ทวีมาหลวงพ่อจริงๆนี่พี่ทวีชนะครับโอเคทุกคนไปฮะ นี่นางสะดุ้งกับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วแล้วนาทีเดียวด้วยไม่ต้องอะไรเยอะวันนี้ โอ้โห อ้าว ราคามาเวลาเดินให้ เนี่ยแหละครับถ้าเป็นพางสะดุ้งกลับคือกลับร้ายกลายเป็นดี อันนี้เขาบอกว่าเป็นพิมพ์ นะฮะยอดนิยมของวัดกลางบางแก้ว นี่ฮะ เราไม่เจอกันนะครับ บ่อยๆแบบนี้เก็บไว้เป็นเงินออมเก็บไว้ใช้พุทธคุณแขวนนอกเสื้อคนก็เฮ้ย ทำไมถึงมีไปเอามาจากไหน นะไม่ได้เห็นนานแล้วเอาโอเคนะครับ ก็แน่นอนแล้วครับอันนี้คือพระหลักพระยอดนิยมของเมืองไทยครับ โคปูบุญหมื่นกว่าบาทเอาแล้วครับ อ้าวปูบุญหมื่นกว่าบาทสนุกแล้วครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วหมื่นกว่าบาทครับ
ปิดที่พี่ออฟกิติพันธ์
พี่ออฟกิตติพันธ์
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทครับ โหผมถามว่าปู่บุญเนี่ยเราไม่ได้เจอกันง่ายๆนะ
ใช่
แล้วเป็นพิมพ์สะดุ้งกลับด้วย นะครับอ้าวเพิ่มวัดกลางบางแก้วเหรียญพัดยศ เหรียญเนี้ย ย้ำว่าสวย ย้ำที่คำว่าสวย ทองสองหมื่นเลี่ยมไม่ได้ครับผมบอกเลยทองเป็นบาทเนี่ยหนักใหญ่ขนาดนี้ เอาสองนาทีพอ สองนาทีพอ
ใช่
อ่าพี่ที่โรดนะครับผมบอกเลยว่าเหรียญพัดยศหลวงปู่เพิ่มเป็นเหรียญที่เก๋เยอะมาก
ใช่
แท้เนี่ยใครแขวนเนี่ยเหมือนกับหัวกระไดบ้านไม่แห้งอ่ะ
ใช่
ถ้ามีแท้เนี่ยนะครับ เป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โหเก็บเป็นเงินออมก็มีความสุขเอามาส่องมาได้มือเอามาแขวนคนเห็นก็ ขอซื้อขอเช่า
ใช่
นะ พี่ชายวันบอกเห็นพระนครปฐมแล้วใจชื่นเลย ผมไม่แย่นะครับเป็นพระจังหวัดไหนผมแนะนำพระเก่งใครเพื่อนๆได้รู้จัก โอ้ดูฮะ โอ้เหรียญนี้กระไหลแบบเต็มเต็มฮะ ลงหน้าปกหนังสือพระนิตยสารทุกเล่ม
ใช่
เพราะถือว่ายอดนิยมของท่านนะ
นอนในกระแพงนะ
แพงสตังค์สิบก็แพง โอ้โหต้องบอกเลย
สวย
ให้ลงยังไงก็กระไหลนี่นี่ดู ดูความคมของพระแกะบล็อกสดดูฮะ เหรียญหลวงปู่ลงกล้องแล้วจะมีเสน่ห์อย่างแรง
อืม แก
หมดเวลา โอ้ใครจะได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับ โหทองนี่มันมีต้องมีสองหมื่นกว่าสามหมื่นเหรียญ เหรียญห้าหมื่นไม่น่าซื้อได้ครับ
อ๋อ
คือนะมีตังก็ไม่มีเหรียญแบบนี้ให้เก็บแล้วสวยก็ไม่สวยต่างกันครับ
ใช่โอนปิดแล้วนะครับ ปิดที่พี่พาพ่อพาแม่แปดหมื่นบาท
โอ้พี่อิทธิโรธไม่ทันนะ
ไม่
เหรียญแบบนี้ต้องบอกครับว่า นะฮะ มีตังก็หาซื้อไม่ได้ ครับแล้วทองนี่ต้องบอกนะอย่างนี้สองหมื่นกว่าเลี่ยมไม่ได้นะ เลี่ยมเม็ดแตงเล็กๆยังสองหมื่นกว่าเลยครับ
ใช่พี่
อ่ะ
ได้เห็นก็ถือเป็นวาสนาของเจ้าครับ
อ้าว อันนี้คือ ผิวก้านมะลิ อ่าก็คือนะครับ ครับเนี่ยผิวก้านมะลิก็คือว่าผสมออกมาแล้วพลายขาว
อืม
นี่ฮะ นะหล่อปีสองสี่แปดห้าที่มีเรื่องเขียนในหนังสือไว้เลยว่า
อืม
พ่อเงินกับพ่อน้อยนี่เขาสนิทกันเลยนะ
ครับ
เขานั่งปลุกเสกอยู่ด้วยกันก็หล่อแล้วก็จับสายสิญจน์เสก
อืม
แล้วควันขึ้นตอนนั้นทหารเขาก็ขับเครื่องบินน่ะ
อืม
ทิ้งระเบิด
ครับ
นี่หลวงพ่อเงินบอก คุณคุณไม่กลัวเหรอ
อืม
หลวงพ่อน้อยบอกเลยป่ะ นะฮะก็ถ้าระเบิดมาลงก็ดีเหมือนกันจะได้เอามาหล่อทำพระเพิ่มอีก
โอ้สุดยอด
นี่คือพ่อน้อยท่านท่านมั่นคงในพุทธคุณเลย
ใช่
บอกระเบิดลงมาก็ดีเหมือนกันจะได้มีโลหะเอามาหล่อทำเหรียญเพิ่ม
โอ้ยอด
นี่แหละครับ รู้กันหรือเปล่าว่านี่คือวัตถุมงคลรุ่นที่ทันหลวงพ่อน้อยแน่ๆแบบสบายใจ
ใช่
เหรียญนาวารัตนี่ที่เล่นกันเนี่ยเหรียญหลายๆตังค์ ไม่ทันพ่อน้อย อันนี้ทันพ่อน้อยแน่นอน หมดเวลา
ดูลาหูหลายแสน
ต้องบอกเลยแล้วองค์นี้คือถ้าหล่อเป็นพายขาวแบบนี้ด้วย
จะไปอ่ะ
เก๊ทำไม่ได้หนึ่งอย่าง
ใช่
สองไม่ค่อยเจอเดิมๆไม่ได้ใช้อ้าวใครได้เป็นเจ้าของไปดูกันครับโอ้โหนี่ฮะฮะ เดี๋ยว เฮ้ย ราหูองค์หนึ่งหลายหลายแสน
ใช่
อันเนี้ยเล่นง่ายเพราะทันอ้าวใครได้ไปดีใจด้วยนะครับ โอ้โห
ปิ
จริงเหรอครับ โอ้พี่ไก่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับ
โอ้
โหสามร้อยเป็นเหตุสังเกตได้ครับ พี่ไก่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ได้พระไปบูชายังได้มีความรู้ไปคุยกับเพื่อนอีกว่าพระที่เราห้อยอ่ะที่มาที่เป็นยังไง
ใช่
ขอบคุณครับพี่แอนโยธา คือ อันเนี้ยคือทันพ่อน้อยแน่ๆ
ใช่
นะครับ โห พ่อพจน์วัดศรีโลหะ วันนั้นเสียตองมาเสียตองคอแขวนอะไร พ่อพจน์
โอ้โห
แล้วนี่แหละเขาแขวนเนื้อทองเหลืองเลย
ใช่
พอหายากกว่าเนื้อเงิน อ่ะนี่สวยจริงพ่อพจน์ แล้วเลี่ยมทองพร้อมแขวนเหรียญอย่างเดียวนี้ก็คุยไม่รู้เรื่องแล้ว ก็เพราะหน้ารุ่นแรกเหรียญหกหมื่นเงี้ย ผมว่าพ้นเหรียญนี้อมตะ อือหือ เนี่ยใครที่อยู่เมืองกาญนะนะ ถึงไม่ต้องเมืองกาญหรอกเอาว่านักสะสมเหรียญในประเทศไทยอ่ะ
อืม
นะครับ
แต่จะรู้จัก
สองนาที หายากกว่าหลายหลายเหรียญในเมืองกาญหายากกว่าพระม่วงอีกเพราะเป็นเหรียญที่ทำคือต้องทำหน้ากากก่อนแล้วทำตัวถังแล้วเอามาบัดกรีติดกัน
ใช่ อื ม นี่สองชั้น
นี่วัดศรีโลหะ นะครับเทพเจ้าแห่งท่าม่วงแล้วดูกระไหล โหดูกระไหลดูงานแล้วอันนี้สวยไงส่วนมากเจอนี่คือแขวนสึกบี้หมดอ่ะนี่สวย แต่ตรงนี้นี่หายากพี่อิดซื้อไปอันหนึ่งแสนกว่าบาทเหรียญตัวเปล่าๆนะ ต้องบอกว่าเอาว่าเจอเหรียญนี้ก็เต่ารุ่นแรกอ่ะ
อืม
คุณหยิบอะไรก่อนนะ ใช่ไหมเพราะว่าเต่ารุ่นแรกนะ ไม่ซื้อวันนี้ยังมีโอกาสเจอ
ใช่
อ่าแต่ถ้าเหรียญพ่อพจน์เนี่ยไม่ซื้อเนี่ยไม่มีโอกาสเจอ
อืม
และถึงเจอก็สวยไม่เท่ากัน
ใช่
อันนี้กระไหล่ทองเดิมๆยังเต็ม โอ้ยราคาที่ใส่อยู่นี่ นะครับ ห่างไกล ห่างไกลจากคุณค่าของเหรียญ ต้องเรียกว่าอันดับหนึ่งของท่าม่วงดีกว่า
ใช่
ต้องบอกว่านี่อันดับหนึ่ง
ใช่
แพงที่สุดเบสที่สุดของท่าม่วง โอนในราคานี้นะไม่รับพระผมโอนตังให้อีกหมื่นหนึ่ง เอาง่ายๆเหรียญเนี่ยไม่รับพระผมโอนตังให้อีกหมื่นหนึ่ง แล้วหาเหรียญสวยกว่านี้ได้นะเอาเหรียญนี้มาคืนผมให้กำไรอีกห้าพัน
อืม
ได้ไปนี่เอาไปโชว์ นะครับเอาไปโพสเฟซ นี่เข้าเมืองกาญนี่โอ้โห ที่สุดแล้วครับ และกระไหล่ทองเดิมๆยังอยู่ด้วยโอ้เห็นราคาที่เราเสียดายที่ผมไม่ได้เขียนราคาราคาใส่มือ ราคานี้ไม่เนี่ยไม่รับพระโอนตังให้ห้าพันเฉยๆเลย โอ้ยอยากจะร้องไห้เหรียญนี้ โหเหรียญเนี้ยนะเอาว่าให้เซียนเหรียญในเมืองไทย ก็ไม่ก็ไม่มีครับ
หายาก
จริงเหรียญเนี่ยแล้วทองเหลืองเนี่ยหายากกว่าเงินลงยาด้วย โอ้เหรียญนี้ทองเนี่ยไม่ต้องไปคิดเลยครับสำหรับเหรียญที่ทรงคุณค่านะทองไม่ต้องไปคิดเลย นี่คืออันดับหนึ่งตลอดกาลของ นะท่าม่วง
พี่อิทธิโรธได้ไปนะครับ
โหพี่อิทธิโรธ
หกหมื่น
ผ้าจาก พัดยศ
ครับ
แล้วเหรียญเนี่ยพรุ่งนี้ถ้าพี่พิสิทธิ์มาเห็นนี่ผมต้องร้องฮะ ใครที่ดูไลฟ์นี่ย้อนหลังต้องบอกเลยครับ
ใช่
มีตังก็หาไม่ได้ได้ก็ไม่เหลือผิวกระไหล่ทองเดิมแบบนี้แล้ว กระไหล่ทองแบบนี้เหมือนอะไรเหมือนเหรียญเก่าทุกอย่างพอคงซัมปังงาม
ใช่ อืม
เนี่ยเหรียญเก่าๆแบบนี้หมดนะ
อืม
ปูสุกปากคลองมะขามเท่าพอหัวกลางวังเย็นกระไหล่แบบนี้หมดนะครับ เวลาคนนักสะสมหรือเซียนพระคุยกันนะเขาไม่ได้คุยเรื่องพระแพงพระถูกเพราะอะไร เพราะผมบอกแล้วว่าทรัพย์สินพระเครื่องในบ้านแต่ละคนมันมีไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่ากัน เขาจะพูดว่าผมมีของที่คุณไม่มี
ใช่
ให้คุณอยากได้
อืม
แต่คุณหามาก็สวยไม่เท่าผม
อืม
องค์นี้ขอให้เป็นดาราอยู่ใน YouTube ครับ โหจ้าบจ้าบแน่ขอบคุณเช่นกันครับพี่ทิโรธ
ยังจ้า
ขอถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกพวกนี้เนี่ยกระไหล่แบบนี้ไหมเหมือนบุสุกไหมเหมือนพ่อกันไหม
เหมือนเหมือน เหมือนเลย
กระไหล่โบราณนะ วางไม่ลง
เอาผล